นะเราต้องดูการดูกันต่อไปแต่สิ่งที่แน่ๆทุกคนก็ต้องการเนี่ยครับต้องการอะไรครับรั้วกำแพง แต่คุณมีมีความสามารถที่จะทำกำแพงในกลางกลางคลองได้ เงืดบ่พี่น้อง เงืดหัวจะแตกตายผมนะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้น มันเยอะแยะมากมายที่จะทำได้ในจุดที่ตรงนี้นะครับ ทำได้หมดนะครับเจาะอุโมงค์รอดน้ำเจ้าพระยายังได้หมดนะครับดูดน้ำแห้งแล้วทำได้ทั้งนั้นนะฮะ ไม่ใช่ว่าไม่ต้องไปเกรงใจเกรงกลัวมันหรอกยังไงยังไงก็มันก็ไม่ฟังอยู่แล้วคนเขมรน่ะไอ้ฮุนเทนฮุนมาเน็ตน่ะมันฟังเราสักเมื่อไหร่ล่ะครับ มันมีแต่เรียกร้องในการที่จะเปิดด่านเปิดด่านเพราะว่ามันจะอุดตุยในประเทศมัน มิฉะนั้นนะฮะเราที่เอาความอ่อนแอของมันอยู่ทุกวันเนี้ยหนึ่งปิดด่านสองทำรั้วลวดหนามหรือกำแพงอะไรก็ช่างเนี่ย อ่ะเก้าร้อยกว่ากิโลเมตรยังไม่ถึงพันเลยงบประมาณเท่าไหร่อ่ะเขาก็ตีออกมาแล้วว่างบประมาณเท่านั้นเท่านี้และคราวนี้ไม่มีงบประมาณอยู่ในแผ่นดิน คนไทยเขาช่วยเหลืออยู่แล้วงบประมาณเจ็ดสิบกว่าล้านคนเนี่ยเขาช่วยเหลืออยู่แล้วนะ